ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันโทรไม่ได้ ตอนที่มันได้เมียคนเก่าเมียเราอ่ะ
อ๋อ
มันคาสายตลอดยี่สิบสี่เลยอะ
ผมเห็นเขาโทรตลอดเลย
เออมันคาสายไม่รับ
เอสอาร์หกห้า
ล่าวันนั้นโทรไปบอกพี่เดี๋ยวนี้โทรมาได้แล้วว่างตลอดแล้ว
มอเตอร์เดิม
อ๋อ
ใบโปร สามสี่ มิล
ผมก็ว่าอยู่ตอนนั้นผมโทรไปครับ ติดสายอะไร
เคย เดี๋ยวแม่งเลยนะหาย
ทำงานก็ยังหานะ
ใช่คาตลอดใส่หูฟังข้าง
เนียนจัด
นี่ผมชอบตอนมันเลี้ยว
เห็นแล้วอยากซื้อกลับมากลับมาเหมือนเดิมเลย
เนี่ยผมชอบตอนมันเลี้ยวตอนมันเลี้ยวแล้วมันดึงคืน
หายไปดู
อ้อมทุน
ออมทุนออมทุน <laughs> ทำไมทุนมีขาด้วยอ่ะ
แม่งจะหยุดมอง
ดูมันว่ายเดี๋ยวมองมันมอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเราวิ่งเราวิ่งในร่องน้ำเดิมเนี้ยเห็นป่ะ
อืม
เรือยังไม่ติดคลื่นโดนคลื่น
อือ อันนี้คือโดนขึ้น
ผลขึ้น
เสียงเหมือนมีเทอร์โบอ่ะปี๊ดปี๊ดอะไรอยู่ข้างใน
ต้องวิ่งในร่องเดิมเนี้ยมองแล้วมองแล้วเลย
จริงๆแล้วผมวิ่งพอๆกับพี่ ซีเซียพี่อ่ะเออ แต่แบตไม่ไหว ไม่ไหว ตัวฝึกกับที่พังแน่นอน ละลายเลย
ต่อ หรือว่า
ผมว่าจะวิ่ง
วิ่งเลย
ถ้ากดแช่ไม่ได้พัง
ปรับความเร็วกัน
เนาะ มันรีโมทก็รีโมท ไอ้ส้มเหรอ
เล่นลำไหน ลำขาวเหรอ
เออ
ไอ้เนี่ยไอ้มอเตอร์เซิร์ฟหาดอะพี่
เออ
เซิร์ฟหาดอะผมว่าก็สนุกนะเหมือนเหมือนเป็นกระดิ่งอะพี่ แต่แรงกว่ากระดิ่งใช่ไหมพี่
แบบ นี่โมเด็ก มีเดียมนะ วิ่งไม่เหนื่อย
แรงกว่าปะหรือว่าน้อยกว่าเลย
ดีเอสแรงกว่า